จำไม่ได้
เอางี้ คราวนี้
จำไม่ได้จริง
ใครที่โดนหนึ่งไปแล้วยกมือขึ้น ใครยังไม่ผิด โอเค ถ้าสำหรับคนโดนหนึ่งแล้ว ถ้าผิดคราวนี้ก็ออกมาเป็น3คนเลยนะ เริ่มจากเมื่อกี้ถังออกเอาเอิร์ธสั้น1 2 3
ยาว ยาวซัน
เป็นบอมใช่ไหม ผิดไหม ผิดหนึ่งครั้ง หรือสองแล้ว ครั้งเดียว โอเคสามเริ่ม1 2 3
โซ่ไบ ไบเน็ต
เนตยาว
ยาวเนะ
เนะกล้อง
กล้องปลา
ปลา
ปลาอะไรนะ หนึ่งครั้งเหรอเริ่มจากปลา1 2 3
ปลาเนต อะไรเนตหรือเนต เอาเหรอเอาใหม่ครับมันสับสนเนตกับเนตค่ะ
คือไม่ว่าอะไร1 2 3
ปลาโซ่
โซ่เน็ต
เนตเนะ เดนี่
สองแล้วใช่ไหม สองแล้วมาเลยมาเลย
เน
เนนี่ สองเอง
สองแล้ว
สองแล้วโดน
กติกาใหม่
โอ้ยร้ายมากเลย เนนี่
ใครคิดว่าควรจะเขาสามคนควรจะเต้นเพลงอะไรดี
หาอีกสองคน
นานไป เอาสามคนนี่แหละ ชายหนึ่งหญิงสองนี่กำลังสนุก ควรจะเป็นเพลงอะไรดี ควรจะเป็นเพลงอะไรดี
เพลงรูทบอย
รูทบอยแล้วใครจะร้อง
มีพี่ไอ้
โอ้ยต้องร้องด้วยต้องเต้นด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องร้องเปิดเพลงก็เต้นเลย
เปิดเพลงเปิดเพลง เดี๋ยวแล้ว character ถังในเพลงนี้ถังต้องเป็นใครเป็นคนยังไงเป็นอะไร
เป็นผู้ชาย หล่อเพย์บอยค่ะเป็นผู้ชายเพย์บอย
เป็นเพย์บอยแล้วมีผู้หญิงสองคนมารุมจีบเหรอ
ใช่มางวงมานัวเนีย
เป็นตุ๊ด โอเคใครคิดว่า ระหว่างเพย์บอยกับตุ๊ดเราอยากดูอะไรบอกกัน เอาโหวตกันใครอยากดูเพย์บอยยกมือขึ้นเพย์บอย ใครอยากดูถังเป็นตุ๊ด โอเคแจ่ม มา
แล้วผู้หญิง
ขอ sound engineer คอยเปิดเพลงให้หน่อยมา
มา
ของใคร
เต็มที่เต็มที่
ขอเซ็กซี่นะขอพี่ทำให้เซ็กซี่ห้ามเข้า
ถังเอาแบบไม่ต้องฝืนนะ เอาแบบไม่ต้องฝืนเอาแบบที่เป็นตัวเรา
ใครมี prop อะไรมาให้ถังด้วยเดี๋ยวเพลงอยู่ก่อน
พี่ถัง
กล้วยกล้วยกล้วย
พี่ถังเวฟ
โอ้ เวฟ
prop พวกแบบ เสื้อผ้าแว่นตาผ้าพันคอ
ดอกไม้
ดอกไม้ เร็วเร็วเร็วมีอะไรช่วงนี้จัดได้จัดได้อยากเห็นเขาใช้อะไรมั่ง
ใช่อะไรดี ดอกไม้ข้ามไหม
สูงใครเป็นต้นสูงอ่ะเอาต้นสูงให้พี่ถังให้
ตกลงเป็นตุ๊ดนะ
จะแทงตาเราไหม
นี่ตุ๊ดหรือคนบ้า
เต็มมือเลย
พร้อม
ทำไมต้องเลือกไปข้างหน้ากันขนาดนั้นอ่ะ
เราไม่ชอบเต้น
ไม่ชอบเหรอไหนดูซิไม่ชอบ
ใครไม่ได้อารมณ์คือเปิดรอบนึงใครไม่ได้อารมณ์ต้องต่ออีกรอบนะใครได้อารมณ์แล้วกลับเข้ามาได้เลยถือว่าผ่าน มา
บังทุกคนทำไมจะบังทุกคนทำไม
เวฟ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 
อะไรวะ ท่าอะไร
เลื้อยเลื้อย
เดี๋ยว
แต่ว่า
โอเคขอ Born This Way ดีกว่า On the floor เมื่อกี้เป็น warm up คราวนี้เอาจริง
ไม่แต่ถังเต้นได้เซ็กซี่มากเลยนะพี่ผมดูแล้วเกิดอารมณ์เลย
อารมณ์อะไรนะคุณ
อารมณ์ยั่วอยากจะถีบ
มันตุ๊ดหรือว่ามันแบกอะไรขายก็ไม่รู้
เจ้าปีไก่
ตอนนี้กำลังสร้าง
เต้นท่าพี่เคได้ปะ
สร้าง feel สร้าง feel
รู้สึกว่าจะสนับสนุนกันซะเหลือเกิน
ขอเสียงกับ3ศิลปินของเราด้วย
ถูกใจเลยจ้ะ
ฟิลอารมณ์มา ถังสู้เขา
กระจกกระจกกระจก กระจก
โอเค โอเค
อันนี้ต้องให้เคทำครับ เคเขาทำเหมือนมากครับ แบบโชว์หน่อย กระจกกระจกโอเค
กระจูกระจู ก่อนที่เดี๋ยวครูจะดูกลุ่มของพวกเราพี่แมวมีอะไรอีกไหมครับ
เห็นถังเต้นแล้วผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ก็ ตอนนี้อย่างสมมติเรา ครูจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนกันอยู่ตอนนี้มันเหมือนว่า แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาในบ้านเนี่ย การร้องเพลงของเราเนี่ยมันก็เป็นการร้อง ที่สนุกสนุกตามความเข้าใจของเราใช่ไหมมันเหมือนว่าครูไปเปรียบเทียบเหมือนว่าเราทำอาหารทำกับข้าว ถ้าเกิดเวลาเราทำที่บ้านทำกินกันเองอ่ะให้เพื่อนกินให้พี่สาวให้น้องชายกินเขาก็อาจจะรู้สึกว่า มันก็โอเคนะอยากใส่อะไรก็ใส่มันมีอยู่ก็ใส่ไปตามนั้นชอบรสชาติยังไงที่ตัวเองต้องการเราก็ปรุงแบบนั้นใช่ป่ะ แต่ตอนเนี้ย เราจะเปลี่ยนสถานะเพราะว่าเราเนี่ย จะต้องเปิดร้านขายแล้วนั่นก็คือว่าตัวเราเองอ่ะ เราจะได้เป็นเจ้าของร้าน โดยเสมือนว่า True เนี่ยก็เหมือนห้างห้างหนึ่งซึ่งจะมีพื้นที่ให้พวกเราเนี่ยได้เปิดร้านของตัวเองตามสไตล์ที่ตัวเองถนัด โดยไม่คิดค่าเช่าพื้นที่ ลงทุนให้ทุกอย่างโปรโมทให้ทุกอย่างนะทีนี้เนี่ยมันก็คือว่าพอเราจะเริ่มทำอาหารขายเนี่ย มันจะทำเหมือนเดิม ตามรสชาติที่เราคิดว่ามันอร่อยหรือใช้ได้แล้วเนี่ยครูว่ามันไม่พอละ มันก็ต้องได้รับการเรียนรู้การสอนจากผู้ที่เขาเชี่ยวชาญที่เขาเคยเปิดร้านมาก่อนประสบความสำเร็จมากอะไรอย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมเขาก็จะมาบอกเราว่า การที่จะเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้เป็นจริงๆทุกอย่าง คนที่เขาไปเรียนทำอาหารทำกับข้าวเนี่ยเขาจะมีชุดมีดซึ่งแบบชุดหนึ่ง30 กว่าเล่มเป็นแสนบาท เพื่อที่จะใช้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับเชฟสำหรับพ่อครัวสำหรับกุ๊กต่างๆใช่ไหมการเรียนร้องเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราจะได้รู้ว่าเรามีอาวุธอะไรอยู่บ้าง จุดเด่นของเรา